ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่ บ้านเพื่อนๆใช้เครื่องกรองน้ำสแตนเลสนะครับ3ขั้นตอนนะครับ เมื่อเราใช้ไปได้ระยะหนึ่งแล้วครับแล้ว น้ำไหลเบา น้ำดื่มไหลเบานะครับน้ำดื่มก็คือ กระบอกสุดท้ายนะครับ กระบอกเล็กตรงกลางนะครับ นั่นคือน้ำดื่มนะครับ ถ้าน้ำ ดื่มไหลเบาแสดงว่าไส้กรองเซรามิกหรือ UF นะครับสกปรกนะครับ ให้เพื่อนๆสันนิษฐานมาได้เลยครับ ว่ามันสกปรกเราก็ถอด ไส้กรอง UF หรือเซรามิกนี่มาล้างนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึง ไส้กรองเซรามิกการล้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตการล้างไส้ UF นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้นะครับไส้ UF แต่นี่คือมันสะอาดอยู่นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันสกปรกแล้วน้ำมันจะไหลเบากว่าปกติที่เราเคยใช้นะครับ ถ้ามันสกปรกก็คือไอ้เส้นพวกนี้ มันจะดำนะครับดำเหมือนสีโคลนหรือสีสนิมนะครับ สีน้ำตาลเข้ม นะครับนี่แสดงว่าสกปรกนะครับ การล้างนะครับ เราก็ถอดมาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะ ล้างให้ดูนะครับผม นะครับวิธีการล้างไส้ UF นะครับ สมมุติว่าไส้มันสกปรกนะครับผม พอเพื่อนๆถอดมาแล้วนะครับ เราก็มาล้างนะครับมาขยี้กับน้ำนะครับ ทำแบบนี้นะครับผม แล้วก็ บีบีบีมันนะครับ แล้วก็มือกดลงไปนะครับ กดลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ล้างอย่างนี้อีกนะครับ หรือว่าถ้าน้ำบ้านเราแรงก็น้ำเราฉีดเลยนะครับ ขยำขยำขยำพอมันตก สิ่งสกปรกมันออกไปครับ มันก็ขาวอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็พอ แล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องนะครับ แล้วก็เปิดน้ำทิ้ง 5-10 นาที ก็ใช้ได้แล้วครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจยังไงโทร คอมเมนต์ถามได้ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ